สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ และกลับมาพบกับผมโดโมยเช่นเคยครับ ก่อนอื่นใครที่เข้ามาฝากกันคนละไลค์คนละแชร์นะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ก็เช่นเคยครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงของการกระจายเนาะของไวรัสโคโรนานะครับหรือไวรัสโควิด-19 นะครับก็ยังคงมีข่าวอัปเดตต่อเนื่องครับทั้งในวงการฟุตบอลต่างๆครับมีการเป็นอย่างไรบ้างอัปเดตอย่างไรบ้างล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังนะครับแต่ก่อนเข้าข่าวของเราครับขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับอยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าอยากได้ทัศนะจากเซียนบอลตัวจริงครับแอดมาได้ที่ @realzenball นะครับ @realzenball นะครับ
เราเริ่มจากทางด้านของสถานการณ์ของฝั่งยูเวนตุสก่อนเลยนะครับ เป็นการเปิดเผยจาก ibianconero.com ครับ อ้างว่ายูเวนตุสจะต้องเสียรายได้ถึง 110 ล้านยูโรจากการงดการแข่งขันเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โดยจากการรายงานเปิดเผยว่าทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยจะเสีย รวมๆนะครับ 110 ล้านยูโร โดยแบ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์45 ล้านยูโรจากการแข่งขันเซเรียอาและก็แชมเปี้ยนส์ลีก ที่ยังไม่มีกำหนดการแน่นอน โดยอาจทำให้สูญเสียเพิ่มเติมอีกในช่วงเวลาดังกล่าว ถ้าหากว่าต้องพักเพิ่มหลังจากนั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือการอีก 40 ล้านยูโรจากรายรับของสโมสรที่เป็นสปอนเซอร์บ้างและรายได้จากการขายตัวในสนามนะครับ อาร์แลนด์สเตเดียมอีก 20 ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวแหละครับ ต่อมายังคงเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของยูเวนตุสนะครับ ทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยมีนักเตะรายแรกสุดก็คือลูกานี่ถูกไหมครับที่ ถูกพบว่าติดโควิด-19 หรือว่าไวรัสโคโรนานะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ส่งผลถึงฝั่งอินเตอร์ แล้วก็ล่าสุดก็ส่งผลถึงผู้ตัดสินด้วยนะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาว่าทางด้านของมาโกกุยด้าผู้ตัดสินครับ ไคโรคาโบเน่ผู้ช่วยผู้ตัดสิน และก็ฟาบิโอมาเรสกาผู้ตัดสินที่ 4 ในเกมวันนั้นเนี่ยครับต้องกักตัวด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ถือเป็นมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกไป แม้ว่าทั้งหมดเนี่ยทั้ง 3-4 คนนะครับจะยังไม่แสดงอาการของโรคมาก็ตาม และยังไม่ได้รับเข้าตรวจเชื้อก็ตามหลังจากช่วงเวลานั้นนั่นเองครับ ต่อมายังคงอยู่ในอิตาลีนะครับล่าสุดโอ้โหทางสถานการณ์ของฝั่งซามโดเรียนะครับถือว่าย่ำแย่ครับเพราะว่ามีนักเตะเนี่ยนะครับเป็นติดโคโรนาถึง 7 รายแล้วนะครับโดยสถานการณ์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้แจ้งข่าวอะไรมากมาย แต่ว่าการติดครับมีทั้งทางด้านของกัปเบดินีโอมาคอลลี่อัลบินอักดาวนะครับอันโตนิโอลากูมิน่าและก็เมอร์เทนทอสบี้ที่ก่อนอันนี้เรารายงานไปแล้วเนาะ5รายครับแต่ว่าล่าสุดทางด้านของ ฟาบิโอ เดปาลีครับทางด้านของฟูลแบ็กของซัมโดเรียออกมายืนยันตัวเองแล้วว่าเขาก็ตรวจพบเหมือนกันสำหรับไวรัสโคโรนาที่ตรวจพบมาเป็นบวกนะครับเป็นนักเตะรายที่ 6 ก่อนจะเป็นทางด้านของ บาตอสเบเรซิสกี้นะครับแข้งรายที่ 7 ของซัมโดเรียเนี่ยก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันถือว่าโอ้โหย่ำแย่มากสำหรับซัมโดเรียที่ถือว่าติดกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับเป็นข่าวดีของฝั่งแฟนๆแมนซิตี้นะครับล่าสุดเบนจามินเมนดี้ที่ถือว่าเป็นคนที่มีแนวโน้มมีความเสี่ยงว่าจะติดโรคโควิด -19 นะครับล่าสุดเขาเปิดเผยว่าครอบครัวของเขาเนี่ยไม่พบเชื้อโควิด -19 เลยนะครับโดยเขาเปิดเผยผ่านทาง Instagram ว่า สวัสดีทุกคนก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณข้อความมากมายที่เป็นกำลังใจให้กับข่าวที่ผมกักตัวเองวันนี้ผลการตรวจของคนใกล้ชิดออกมาเป็นลบแต่สิ่งสำคัญคือทุกคนมีความรับผิดชอบต่อช่วงเวลา ละเอียดอ่อนแบบนี้เพื่อปกป้องป้องกันตัวเองแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยเพื่อปกป้องคนที่มีสุขภาพอ่อนแอในการระบาดครั้งนี้ ผมจึงอยากเชิญชวนให้ทำตามคำแนะนำขององค์กรอนามัยโลกเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของไวรัสโดยไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และกลับสู่สภาพปกติดูแลตัวเองและคนที่คุณรักกันก็ด้วยกันก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เมนดี้บอกนะครับหลังจากเขาตรวจพบว่าเขาไม่ได้เป็นไวรัสโคโรนานั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นข่าวของฝั่งไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโดยล่าสุดเนี่ยโอ้โหเรารู้กันไปแล้วเนาะว่าทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยกุนซือของอาร์เซนอลนะครับติดเป็นโควิด -19 แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของ โรเลน่าเบอร์นาวนะครับภรรยาของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยได้ออกมาอัปเดตถึงสถานการณ์ต่างๆของอาร์เตต้าตอนนี้นะครับโดยเธอบอกว่า ภายใต้สิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบด้วยการแชร์สถานการณ์ของพวกเรา ฉันอยากขอขอบคุณทุกคนที่ส่งความรู้สึกข้อความอีเมลและโทรมาหาด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆและเข้าใจเช่นกันว่าพวกคุณอยากทราบว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น สามีของฉันรู้สึกดีเขาสบายดีมันเป็นเรื่องจริงที่เขามีอาการจากไวรัสแต่อาการแบบนี้ไม่มีทางหยุดไปทำงานได้ในสถานการณ์ปกติเขา คงแค่ทาน ไอบูโพรเฟนหรือพาราเซตามอลแล้วก็ไปทำงานไม่มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่ตัวร้อนบ้างปวดหัวบ้างแต่ก็มีแค่นั้น มันเป็นประสบการณ์ที่เขาเจอและลูกๆกับตัวฉันก็สบายดีไม่มีปัญหา ฉันขอแชร์สิ่งที่หมอรอบๆตัวบอกเรามันเป็นชัดเจนว่าไวรัสมันไม่ได้ร้ายแรงมันอาจจะร้ายแรงกับบางคน แต่ส่วนใหญ่จะผ่านไปด้วยอาการที่ไม่รุนแรงมาก บางคนอาจมีอาการเยอะกว่าคนอื่นแต่ก็ไม่ได้มีอะไรแย่มาก ความจริงก็คือมันเป็นไวรัสตัวใหม่ที่ไม่มีใครมีภูมิต้านทานสำหรับมันเพราะฉะนั้นพวกเราก็สามารถรับมันมาได้ถ้าสัมผัสกับมันความอันตรายคือมีบางคนที่อ่อนแอกับไวรัสตัวนี้เท่านั้นเองแหละนี่คือสิ่งที่ภรรยาของอาร์เตต้าได้อัปเดตถึงอาการล่าสุดและเรื่องของไวรัสโคโรนาล่าสุดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับหลายๆคนอาจจะแบบโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหไม่มีบอลเตะแล้วเซ็งจังเลยใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดทางด้านของ Twitter ทางการของสโมสรวัตฟอร์ดครับทำการฆ่าเวลาด้วยการ เล่น matchday ของพวกเขาระหว่างทางด้านของวัตฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับที่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับผ่านเกม Football Manager ครับ ซึ่งมันก็จบลงที่ 1-1 ครับการแข่งขันเกิดขึ้นใน FM นะครับซึ่งเป็นทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับ เหลือ 10 คนจากจังหวะของกาปูไปเสียบเดนิสปราเอนะครับแล้วก็โดนใบแดงโดยตรงซึ่งแล้วไม่รู้ว่าโดนแบนในนัดต่อมาหรือเปล่านะครับกับการจำลองซึ่งครึ่งหลังในเลสเตอร์นะครับตัวเยอะกว่าก็บุกจนได้ประตูจากมาร์คไบรตันแต่ว่าโชคดีที่ท้ายเกมในวัตฟอร์ดตีเสมอได้จากทางด้านของโรเบโตเปเรล่าซึ่งก็มาซัดนอกกรอบจนกระทั่งวัตฟอร์ดตีเสมอได้นั่นเองครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน FM นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย matchday นี้จะกลับมาเตะเมื่อไหร่หลังจากนี้นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นการอัปเดตถึงฝั่งของยูโร 2020 ที่น่าจะต้องเลื่อนอย่างแน่นอนแล้วนะครับซึ่งมีการรายงานบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีการคิดว่าโอ้โหมันไม่มีทางไปได้เลยว่ายูโรจะแข่งได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่า มันไม่มีทางที่ลีกฟุตบอลจะสามารถหยุดได้ทันเวลานะครับทำให้ก็มีความเป็นไปได้มากที่จะจบลงที่ไปเตะกันที่ปี 2021 ก็คือปีหน้านั่นเองแต่ว่ารายงานล่าสุดจาก Daily Telegraph ครับ สื่อชื่อดังในรายงานว่าจะมีการเลื่อนการแข่งขันไปในช่วงเดือนธันวาคมครับซึ่งถือว่าเป็นการทดลองทดสอบสำหรับแทนที่ศึกฟุตบอลโลก 2022 ด้วยที่ประเทศกาตาร์เพราะว่า ถ้าจำกันได้เนี่ยทางด้านของการเตะฟุตบอลโลก 2022 จะเตะในช่วงเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคมเนาะนะครับระหว่างซีซั่นทำให้ถ้าหากว่ารอตรงนี้ก่อนอาจจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้าก็มีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่าต้องรอจนกว่าจะมีการประกาศออกมานั่นเองครับ ต่อมาครับเราข้ามข่าวของฝั่งโคโรนามาสู่ข่าวของการซื้อขายกันบ้างนะครับ รายงานจาก The Mirror ครับรายงานว่าตลาดซัมเมอร์นี้คงเป็นจังหวะที่กุนซืออย่างซีดานครับวางเป้าหมายอย่างซาโดมาเน่เอาไว้เพื่อร่วมถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลครับและประเมินไว้ที่ราคาราวๆ140 ล้านปอนด์ครับ ซึ่งเป็นที่เข้าใจว่าทางด้านของมาเน่ก็ทราบเรื่องนี้ดีครับว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่ามีข่าวมาตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่ามาดริดต้องการมาเน่ซีดานต้องการมาเน่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมาดริดมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถใช้ประเด็นเรื่องของความท้าทายในลาลิก้าซึ่งเป็นความท้าทายใหม่เนี่ยมาล่อให้มาเน่เนี่ยได้ย้ายทีมในท้ายที่สุดครับ แต่ว่าแฟนๆหงส์แดงก็ถือว่าต้อง ถือว่าน่าจะสบายใจได้หน่อยเพราะว่าเมื่อสัญญาตอนนี้นะครับ ซาโดมาเน่ยังเหลือสัญญาในแอนฟิลด์ถึงปี 2023 ซึ่งเท่ากับทั้งโมเมดซาร่าก็ฟิมิโน่ครับน่าจะทำให้เผลอๆอาจจะได้เงินถ้าสมมุติว่าต้องขายจริงอาจจะได้เงินมากกว่า140ล้านปอนด์ก็มีความเป็นไปได้อยู่หรือว่า จะช่วยให้สามารถรั้งซาโดมาเน่อยู่กับทีมได้มากกว่าอย่างน้อยก็คือปี2ปีข้างหน้าเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาต่อที่ทางด้านของดาวรุ่งเนื้อหอมอย่างทางด้านของไคฮาเวิร์ตนะครับหลังจากมีข่าวกับหลายต่อหลายทีมทั้งทางด้านของลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดและก็ยูเวนตุสอย่างเงี้ยนะครับ โดยล่าสุดทางด้านของปีเตอร์บอสครับเทรนเนอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนายใหญ่ของไคฮาเวิร์ตเนี่ยออกมายืนยันว่าโอ้คงยากครับที่จะรั้งตัวของทางด้านไคฮาเวิร์ตให้อยู่ครับแล้วก็อาจแต่ว่ายังเชื่ออยู่ว่าทางด้านของไคฮาเวิร์ตจะมีการย้ายตัวที่แพงกว่า100ล้านยูโรเลยนั่นเองครับ โดยทางด้านของปีเตอร์บอสเนี่ยบอกว่าไคเนี่ยอายุ 20 ปีแล้วแต่เขาลงเล่นในบุนเดสลีกามาแล้ว 4 ฤดูกาลมันบอกอะไรได้หลายอย่างทุกคนในเยอรมันมองเขาเป็นเด็กที่มหัศจรรย์ เขามาจากอาเคินเขาอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่ 8 ขวบเป็นเด็กที่ดีน่าที่จะทำงานด้วยฉลาดและก็สามารถเล่นเปียโนได้ เราขายเพื่อนของเขาอย่างยูเลนบันไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำให้เขามีการน่าจับตามองมากกว่าเดิม ระหว่างช่วงพักเบรกเราโชว์ภาพให้ดูว่าเขายังไป ในกรอบไม่มากพอตอนที่เขาทำได้มากขึ้นทำให้ทำได้ประตูได้มากขึ้นและการแอสซิสต์พุ่งสูงมากขึ้นเลยทีเดียว เขาคงถูกรั้งไว้ได้ไม่นานในช่วงซัมเมอร์หน้ามันจะเป็นการย้ายทีมที่มีราคา100ล้านยูโรผมพูดว่าไงนะจริงๆแล้วก็คือ100ล้านยูโรแหละก็คงจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำแหละถ้าผมคิดว่าเขาจะต้องย้ายจากทีมจริงๆนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่เปเตอร์บอสบอกถึงการย้ายตัวของไค ฮาเวิร์ตที่คาดเดากันว่าน่าจะแพงมากๆเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นข่าวของฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างครับล่าสุดทางด้านของ อาชาฟฮาคิมี่เนี่ยแบ็คขวาดาวรุ่งที่ยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดดูเหมือนว่าเขาอยากจะกลับไปที่ถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลค่อนข้างมากทำให้ล่าสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์ต้องหา นักเตะคนใหม่เข้าสู่ทีมนะครับโดยรายงานจาก RMC ครับรายงานว่าแบ็คขวาวัย 28 ปีคนนี้เตรียมตกลงย้ายไปร่วมทัพเสือเหลืองแบบฟรีๆครับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางด้านของอมูนิเยนะครับน่าจะมีโอกาสย้ายมาที่ดอร์ทมุนด์ค่อนข้างสูงเพราะว่ามีการย้ายตัวฟรีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ผลงานปีนี้ของมูนิเยเนี่ยลงเล่นให้ปารีส 27 นัดครับ ในทุกรายการยิงไป 2 จ่าย 2 ถ้าหากว่าย้ายมาสู่ถิ่นซิกแนลอิดูนาปาร์คครับเขาจะย้ายกลับมา reunion กับเพื่อนร่วมชาติอย่างตอกองอาซาและก็อาร์เซลวิเซลในทีมชาติเบลเยียมนั่นเองครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวเช้ากรอบเขตโทษในวันนี้นะครับถ้าถูกใจฝากกันคนละไลค์คนละแชร์นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่างด้วยนะจ๊ะเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันนะครับและก่อนจากกันครับขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับอยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าอยากได้ทัศนะจากเซนบอลตัวจริงครับแอดไลน์มาได้ที่ @realzenball นะครับ @realzeanball นะครับสำหรับคลิปนี้ผมโดโมและ channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ